โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ที่การหาค่าความจริงของประพจน์นะครับ วันนี้เราจะมาดูโจทย์กันนะครับ จงสร้างตารางแสดงค่าความจริงของประพจน์ ก็จะมี P หรือ Q นะครับ ถ้าแล้ว R นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราสังเกตจากโจทย์ก่อนนะครับ ว่าโจทย์เนี้ย โจทย์คือตัวนี้นะครับ มันมีกี่ตัวแปรครับ โจทย์นี้ น้องๆดูนะครับ ก็จะมีตัว P ตัว Q และตัว R นะครับ แสดงว่า สาม ตัวแปรนะครับ ถ้า สาม ตัวแปรนะครับ แสดงว่าในตารางแสดงค่าความจริงของเรานะครับ จะต้องมี แปด ตัวนะครับ สมาชิกแต่ละช่องจะมี แปด ตัวนะครับ อ่ะเราก็จะมาลอง ดูกันเลยนะครับ ลองสร้างตารางดูนะครับ ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ลงมา ก็เทคนิคของผมนะครับ ผมจะเอาโจทย์เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ มีตัวแปรอะไรบ้าง ผมจะเอามาสร้างเป็นตัวก่อนนะครับ ก็ลองเป็นไอเดียนะครับ ผมก็จะมีตัว P นะครับ แล้วก็ตัว Q นะครับ แล้วก็มีตัว R นะครับ สำหรับรูปแบบของ ที่มีโจทย์ที่มีตัวแปรสามตัวนะครับ ตัว P เนี่ยจะต้องมีสมาชิกแปดตัวนะครับ นี่แปดตัวมีอะไรบ้างก็จะต้องมี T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  สี่ตัวนะครับ แล้วก็ F สี่ตัว ประมาณนี้นะครับ ส่วน Q นะครับ Q ก็จะต้องมีแปดตัวเช่นเดียวกันนะครับ แต่รูปแบบของ Q นี่จะเป็น T T F F นะครับ แล้วก็ T T F F นะครับ หรือว่าจริงจริงเท็จเท็จนั่นเองนะครับ ส่วนตัว R นะครับ จะเป็นการสลับกัน T F T F นะครับ น้องๆก็ลอง หาวิธีการจำหาไอเดียการจำดูนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแปดตัวแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะไปดูโจทย์นะครับ โจทย์ในการคิดก็คือเราจะสร้างในวงเล็บก่อนนะครับ ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับ ในวงเล็บก็คือ P หรือ Q นั่นเองนะครับ คือตรงนี้นะครับ เราก็จะนำมาสร้างนะครับ P หรือ Q นะครับ ก็จะได้อีกช่องหนึ่งนะครับ P หรือ Q ก็ดูสองช่องแรกนำมาเชื่อมกันเลยครับ ด้วยตัวเชื่อมหรือนะครับ จริงหรือจริงเราได้จริงนะครับ จริงหรือจริงอีกนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้จริงนะครับ อันนี้จริงหรือเท็จ เราได้จริงนะครับ อันนี้จริงหรือเท็จนะครับ เราก็ได้จริงนะครับ อันนี้เท็จหรือจริง เราก็ได้จริงนะครับ อันนี้เท็จหรือจริงอีกนะครับ เราก็ได้จริงนะครับ อันนี้เท็จหรือเท็จ เราได้เท็จนะครับ อันนี้เท็จหรือเท็จ เราได้เท็จนะครับ เราใช้สองช่องแรกนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ กับช่องนี้นะครับเนี่ยสองช่องแรกนะครับ เอามาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะครับ ต่อมานะครับ จากโจทย์นะครับยังไม่หมดนะครับ เหลือตัว R อีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเชื่อมอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าแล้วนะครับ เราก็จับลงมาเลยนะครับ เป็น P หรือ Q นะครับ ถ้าแล้ว R นะครับ ตรง P หรือ Q นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเราสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือก้อนนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเราสร้างไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะหยิบมาใช้นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราจะดู ดูช่องนี้นะครับ กับช่องนี้นะครับ ส่วนตัวเชื่อมก็คือถ้าแล้วนะครับ ลูกศรหัวเดียวอ่ะเราก็เชื่อมเลยนะครับ ตอนเชื่อมนะครับจะเห็นว่า <coughs> P หรือ Q มันอยู่ก่อนนะครับ ฉะนั้นเราต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นถ้าจริงแล้วจริงนะครับ ก็จะได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จนะครับ ได้เท็จนะครับ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริงนะครับ ถ้าจริงแล้วเท็จนะครับ ก็ได้เท็จนะครับ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริงนะครับ ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จนะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงได้จริงนะครับ อันนี้ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริงนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ก็ยังมีโจทย์อีกมากมายนะครับ ที่น้องๆต้องศึกษานะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์ง่ายๆนะครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ